ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะคะ นักแสดงสาวจ๊ะจ๋า พริมรตานะคะ ถูกแฮก IG ไป หลังหลวมตัวไปกดลิงก์กรอกข้อมูลที่แฮกเกอร์ส่งมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้ IG คืนค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้ยังมีลิงก์แปลกๆส่งมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็รู้ทันแล้วไม่กดเข้าไป พร้อมกับตั้งรหัสความปลอดภัย 2 ชั้น ยอมรับว่าหลังโดนแฮกไปก็กล้าๆกลัวๆเหมือนกันในการเล่นโซเชียลนะคะ ส่วนเรื่องน้องหมาที่หายไปก่อนหน้านี้ก็ยังตามไม่เจอและคาดว่าน่าจะเสียแล้ว เพราะว่าอายุเยอะ ตอนนี้มีเหตุจำเป็นได้น้องหมามาเลี้ยงแทนนะคะ เป็น 2 ตัวเลย พอบรรเทาความเศร้าได้ค่ะ
อุ้ยพี่แต่คือมันถูกทิ้งมาเนี่ยไว้ในร้านนี้เลย ไม่เจอค่ะต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่จิ๊บด้วย เพราะว่าเป็นหมาของพี่จิ๊บแล้วก็เขาก็ตั้งใจว่าจะดูแลจนถึง วินาทีสุดท้ายของชีวิต 10 กว่าปีแล้ว ถ้าเทียบกับคนก็เกือบร้อยแต่ก็เหมือน มีเหตุอะไรที่ได้รับอุปการะลูกหมาอีก2ตัว ก็มีคนที่ไม่สะดวกเลี้ยงแล้วก็มาสอบถามว่าเราสะดวกต่อไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเลี้ยงเพื่อให้หายเหงาบ้าง ให้คุณแม่ให้พี่จี๊บได้รู้สึกผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเบนจี้ส่งตัวใหม่มาให้อีก2ตัวค่ะ ก็ตอนนี้กลายเป็นแม่กับพ่อเต็มตัว เขาเติมเต็มความรู้สึกของจ๋ากับพี่จี๊บมากๆเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นแบบโดนแฮ็ก IG ไปได้กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากนั้นมันมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างพี่
โอ้โห หลังจากได้กลับมาเนี่ยต้องเฝ้าระวังอีกค่ะ เพราะว่า คนที่แฮ็กไปเนี่ยตัวแฮกเกอร์เนี่ยค่ะก็พยายามที่จะมาแฮ็กเราอีก รหัส password ของเราเนี่ยต้องเปลี่ยนนะคะ เวลาจะ login เข้ามาเนี่ยให้ลิงก์ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยจ๊ะจ๋า พริมรตา Official สร้างขึ้นมามันก็เลยยกให้จ๊ะจ๋า Flowers คือจ๊ะจ๋ามีร้านดอกไม้จ๊ะจ๋า Flowers อยู่แล้วนะคะ ก็คือเอา Instagram ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ทำไปก็เป็นของจ๊ะจ๋าเองนะคะ กดติดตามได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง TrueInsideHD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ